ในโลกของเรามีเรื่องราวมากมายที่ถูกกล่าวขานถึงความลับของรัฐบาล หนึ่งในนั้นคือตำนานที่ถูกส่งต่อมาอย่างยาวนาน เรื่องราวของคณะกรรมการลับที่ชื่อว่า Majestic ทเวลฟ์ กลุ่มคนที่เชื่อว่าได้ติดต่อกับมนุษย์ต่างดาว และกำลังปกปิดความจริงนี้จากสาธารณชน เรื่องราวของ Majestic ทเวลฟ์ เริ่มต้นขึ้นในปี หนึ่งเก้าสี่เจ็ด กับเหตุการณ์ยานบินปริศนาตกที่เมืองรอสเวลล์ รัฐนิวเม็กซิโก ทางการได้ออกแถลงข่าวว่าเป็นการตกของบอลลูนตรวจสภาพอากาศ แต่สำหรับผู้ที่เชื่อในทฤษฎีนี้ นั่นเป็นเพียงการปกปิดความจริงที่น่าตกใจ ตามทฤษฎีสมคบคิด กองทัพสหรัฐได้ค้นพบซากยานบิน และร่างของสิ่งมีชีวิตจากต่างดาวที่เสียชีวิตแล้ว พวกเขาได้นำสิ่งเหล่านี้ไปตรวจสอบอย่างลับๆ และนำไปสู่การก่อตั้งคณะกรรมการพิเศษ เพื่อจัดการเรื่องมนุษย์ต่างดาวโดยเฉพาะ คณะกรรมการลับนี้ถูกตั้งขึ้นมาโดยประธานาธิบดีแฮร์รี่ เอส ทรูแมน ประกอบด้วยนักวิทยาศาสตร์ ผู้นำทางการทหาร และเจ้าหน้าที่ข่าวกรองระดับสูง สิบสอง คน พวกเขาถูกเรียกว่า Majestic ทเวลฟ์ และภารกิจของพวกเขามีเพียงหนึ่งเดียว นั่นคือการปกปิดความจริงเรื่องมนุษย์ต่างดาว ในปี หนึ่งเก้าแปดสี่ เอกสารชุดหนึ่งที่กล่าวอ้างว่าเป็นของ Majestic ทเวลฟ์ ได้ถูกส่งออกมาจากแหล่งข่าวที่ไม่เปิดเผย เอกสารเหล่านั้นระบุถึงเหตุการณ์รอสเวลล์อย่างละเอียด และยืนยันการมีอยู่ของคณะกรรมการนี้ แม้จะถูกทางการปฏิเสธว่าเป็นการสร้างเรื่องขึ้นมาก็ตาม สำหรับนัก ยู เอฟ โอ วิทยาอย่างสแตนตัน ฟรีดแมน เอกสารนี้เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่ยืนยันสิ่งที่พวกเขาเชื่อมาตลอด ว่ารัฐบาลสหรัฐได้ติดต่อกับมนุษย์ต่างดาว และมีแผนการจัดการเรื่องนี้อย่างเป็นระบบ โดยมีเป้าหมายคือการเรียนรู้จากเทคโนโลยีต่างดาว ตามทฤษฎีสมคบคิด นอกจากซากยานแล้ว พวกเขายังได้ซากร่างของมนุษย์ต่างดาว ที่เรียกว่า อี บี อี หรือ Extraterrestrial Biological Entities และนำไปศึกษาในสถานที่ลับ เช่น พื้นที่ ห้าสิบเอ็ด เพื่อเรียนรู้ชีววิทยาและเทคโนโลยีที่พวกเขาครอบครอง เป็นความลับที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลก แต่สำหรับผู้ที่ไม่เชื่อในทฤษฎีนี้ พวกเขาเชื่อว่าเอกสาร Majestic ทเวลฟ์ เป็นของปลอมที่ถูกสร้างขึ้น โดยกลุ่มคนที่ต้องการสร้างกระแสข่าว เพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือกับเรื่องราวเหนือธรรมชาติ และไม่มีหลักฐานใดๆ ที่จะยืนยันการมีอยู่ของคณะกรรมการนี้อย่างเป็นทางการ